สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องกากี่นั้งจะมาเล่าถึงค่าใช้จ่ายในการออกไปตกปลาตามต่างจังหวัดครับ แบบค้างหนึ่งคืนนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง และรวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ต่อหนึ่งทริป เชิญรับชมได้เลยครับ ค่าใช้จ่ายแรกเลยนะครับ ก็คือค่าที่พักครับ ที่พักสำหรับตกปลานะครับ ก็มีมากมายหลายแบบให้เลือกตามความสบาย จะเป็นแพพักแพตกปลาหรือว่าเป็นรีสอร์ทก็มีราคาตั้งแต่คืนละ หนึ่งพัน กว่าบาท ไปจนถึงหลายๆพันบาทเลยนะครับ ตามแต่ขนาดและสถานที่ที่ผู้ประกอบการกำหนดเอาไว้นะครับ อันนี้นะครับผมยกตัวอย่างล่าสุดที่ไปมาเป็นโฮมสเตย์ครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ค่าที่พักก็คืนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับ ไปกันได้ไม่เกิน สี่ ท่านครับ อันดับต่อมานะครับ เป็นค่าน้ำมันในการเดินทางครับ ยกตัวอย่างนะครับ บ้านผมอยู่ศาลายาจังหวัดนครปฐมครับ จะไปพักที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ไปกลับเนี่ยก็ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรครับ ผมใช้รถ โตโยต้า Vios นะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย วิ่งต่างจังหวัดก็เฉลี่ยแล้วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรครับ ก็จะใช้น้ำมันประมาณ สามสิบหกจุดสองหก ลิตรนะครับ ผมใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ด้วยสิน้ำมันแพง ลิตรละ สามสิบเก้าจุดสามห้า บาทนะครับ ในวันที่ไปก็จะเป็นเงินประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ อันนี้ก็บวกลบนิดหน่อยครับ อันดับต่อมาเป็นค่าอาหารครับ ค่าน้ำด้วยนะครับ แบ่งเป็น สาม มื้อนะครับ ผมไปกัน สี่ คนนะครับ มื้อหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทครับ สองมื้อก็ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ บาท จะมาหนักตรงที่มื้อเย็นครับ มื้อเย็นว่าจะทำรับประทานกันเอง ก็คิดเมนูขึ้นมาง่ายๆครับ ก็คือสุกี้กับยำรวมมิตรครับ ก็เลยแวะตลาดซื้อวัตถุดิบไปอีกประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะครับ สรุปค่าอาหารนะครับ สาม มื้อทั้ง สี่ คนก็ตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ ส่วนอาหารที่เหลือนี่นะครับ ก็สามารถนำมาปรุงเพื่อเป็นอาหารในมื้อเช้าของวันต่อไปได้ครับ และลำดับต่อมานะครับ ก็เป็นค่าเหยื่อตกปลาครับ อันนี้ก็เลือกเอาตามความชอบของแต่ละท่าน ตามสูตรของแต่ละท่านเลยนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ก็ซื้อแค่รำขนมปัง แล้วก็เหยื่อมะขวิดครับ เหมยเขียว ถุงละแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ รวมกันหลายๆถุง รวมถึงตะกร้อด้วยนะครับ รวมไปแล้วก็เป็นเงินประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ และลำดับต่อมานะครับ ก็เป็นค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดทั่วๆไปครับ เช่นค่าน้ำดื่ม ค่าเครื่องดื่มชูกำลัง ค่าขนมระหว่างทาง ค่าทางด่วนนะครับ ก็อีกประมาณไม่เกิน ห้าร้อย บาทครับ สรุปค่าใช้จ่ายโดยประมาณนะครับสำหรับตกปลาหนึ่งคืนที่ต่างจังหวัดนะครับรวมทั้งหมดสี่คนค่าที่พักนะครับ หนึ่งพัน บาทค่าน้ำมัน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาทค่าอาหาร หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่าเหยื่อตกปลาสองร้อยห้าสิบ บาทค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดอีกห้าร้อยบาทรวมทั้งหมดนะครับ สี่พันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนะนะการออกไปตกปลาค้างคืนนั้นค่าใช้จ่ายนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะครับนี่ขนาดผมเลือกสถานที่ที่แบบบ้านๆราคาถูกแล้วนะครับเลือกการกินอยู่แบบง่ายๆส่วนปลาที่ตกได้ในวันนั้นนะครับก็มีปลาฉลาดตัวเล็กๆแค่สองตัวเท่านั้นครับแต่สำหรับเงิน สี่พัน กว่าบาทที่เสียไปนั้นนะครับผมบอกตรงๆไม่เสียดายเลยครับเพราะสิ่งที่ผมได้รับกลับมาก็คือความสุขนั่นเองครับ ความสุขที่ได้ออกเดินทางในวันหยุด ความสุขที่ได้ตกปลาในสถานที่แห่งใหม่ความสุขที่ได้พูดคุยเรื่องราวต่างๆในระหว่างเดินทางความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และวันนี้นะครับผมขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าหากว่านานะชอบใจรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับนานะที่เสียเวลารับชมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ